อ่าต่อกันที่หน้า 95 นะคะ เวลา เวลาในภาษาพม่าออกเสียงว่าอเชงอเชงเวลานะเรามาดูคำศัพท์แรกค่ะนะคำว่านาฬิกา ภาษาพม่าออกเสียงว่า นายี นายี ชั่วโมง นายี นายีนะคะคำว่านาฬิกาเนี่ยนะยังแปลเป็นนาฬิกาที่เราใส่ข้อมือก็ได้นะคะ อันนั้นก็เรียกว่านายีเหมือนกันนะหรือว่านาฬิกานาฬิกาที่แขวนที่ผนังก็เรียกว่านายีนะคะนะหรือเราจะบอกว่าหนึ่งนาฬิกานะคะหนึ่งนาฬิกานะเวลาเราพูดก็จะพูดว่าหนึ่งก็คืออะไรคะตะเนาะเวลาเอาเลขหนึ่งมาแต่งประโยคต้องออกเสียงเป็นตะนะคะ นายีก็คืออ่านาฬิกาก็คือออกเสียงว่าอะไรคะนายีนะคะ เวลาเราพูดก็คือหนึ่งนาฬิกาคืออะไรคะตนายีตนายีใช่ไหมคะคราวนี้หนึ่งชั่วโมงนะก็ออกเสียงเป็นนายีเหมือนกัน ก็จะพูดว่าอะไรคะหนึ่งชั่วโมงตนายีตนายีหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ส่วนมากคำว่านาฬิกาก็คือเราจะพูดเป็นทางการเนาะอ่าเวลาเราสั่งงานพม่าแน่นอนแหละ เราไม่พูดหรอกหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาใช่ไหมคะเราจะบอกว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็คือใช้คำเดียวกันเลยค่ะตนายีตนายีตาก็คือหนึ่งนายีก็คือโมงนะคะหรือชั่วโมงเนาะหนึ่งนาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง เราก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขพอนะคะ ต่อไปเรามาดูนาทีค่ะ ภาษาพม่าออกเสียงว่ามิเน่มิเน่นะคะ นาทีเนาะต่อไปวินาทีสกะสกะตีหนึ่งอ่าเรามาช่วงเช้าแล้วนะคะตีหนึ่งก็คือมันแน่ตนายีมันแน่ตนายีนะคะมันแน่แปลว่าช่วงเช้า ตะแปลว่าอะไรนะคะ ตะแปลว่าหนึ่งใช่ไหมนะนายีแปลว่าอะไรอ่านาฬิกาหรือชั่วโมงใช่ไหมคะมันแน่ตนายีจึงแปลว่าตีหนึ่งเนาะให้จำว่ามันแน่แปลว่าตอนเช้านะคะ ต่อไปตีสองมันแน่นนายีตีสามมันแน่ตรงนายีตีสี่มันแน่เลนายีตีห้ามันแน่งานายีไหมคะ ต่อไปอ่าหกโมงเช้ายังเช้าอยู่ไหมคะ เช้านะคะ เพราะฉะนั้นคนพม่าเนี่ยจะใช้มันแน่นะคะ ถ้ายังเช้าอยู่ก็คือมันแน่เนาะ เปลี่ยนแค่อะไรคะ ตัวเลขนะ ถ้าหกโมงเช้าก็คืออะไรคะ มันแน่เช้านายีเจ็ดโมงเช้ามันแน่คุณนายีมันแน่คุณนายีแปดโมงเช้ามันแน่ชิดนายีเก้าโมงเช้ามันแน่โกนายีสิบโมงเช้ามันแน่แซนายี สิบเอ็ดโมงเช้าไหมคะ เช้าไหมไม่เช้าแล้วนะคะสิบเอ็ดโมงนะคะคนพม่าเลยใช้แค่คำว่าเซตนายีเซตนายีเซตนา นะ ก็คือเซตินั่นเองนะคะเซติเนาะแปลว่าอะไรคะเซติสิบเอ็ดเนาะแต่เวลาเอาเลขหนึ่งนะคะมาใช้ในประโยคต้องเปลี่ยนจากตี้เป็นอะไรคะเป็นตะนะเพราะฉะนั้นเลยออกเสียงว่าเซตะเซตะนายีก็คือสิบเอ็ดโมงนั่นเองนะคะก็คือจะไม่มีคำว่าอะไรคะมันแน่เพราะว่าสิบเอ็ดโมงนี้ก็คือไม่เช้าแล้วเนาะต่อไปนะคะสิบสองโมงนะคะหรือเที่ยงเนาะภาษาพม่าเสียงว่าเซนนายีเซนนายีนะคะสิบสองโมงนะคะหรือสิบสองนาฬิกานั่นเอง ก็เอาคำว่าสิบสองนะมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยนายีนะคะเหมือนกันนะคะเลขสิบสองนะสองเวลานับเนี่ยก็คืออะไรคะตี้แล้วก็นี่ใช่ไหมคะแต่เวลาเอาเลขสองมาใช้ในประโยคต้องออกเสียงเป็นนะนะคะก็คือเซนนายีเซนนายีนะสิบสอง ต่อไปนะคะช่วงตอนบ่ายนะ ช่วงตอนบ่าย ตอนบ่ายในภาษาพม่าออกเสียงว่าเนเลปาย เนเลปายนะคะมาดูค่ะบ่ายหนึ่ง เนเลตนายี เนเลตนายีนะคะคำว่าเนเลแปลว่าช่วงบ่ายนะตะก็คือหนึ่งนายีก็คือนาฬิกาหรือชั่วโมงใช่ไหมคะเนเลตนายีก็คือบ่ายหนึ่ง ต่อไปค่ะบ่ายสองเนเลนานายีเห็นไหมคะจะมีคำว่าช่วงบ่ายขึ้นมาข้างหน้าตลอดแล้วก็ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ตามด้วยชั่วโมงนะคะบ่ายสามเนเลตงนายีอ่าอันนี้ก็คือช่วงบ่ายเนาะมีแค่บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมคะจะใช้คำว่าเนเลไว้ข้างหน้าถ้าเป็นช่วงเช้าใช้อะไรคะช่วงเช้าใช้มันแน่นะคะช่วงเช้าก็คือมันแน่ต้องเอาไว้ข้างหน้า ช่วงบ่าย เนเลต่อไปตอนเย็นค่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีเนาะตอนเย็น ภาษาพม่าเสียงว่าอะไรคะตอนเย็น ยะเนไป ยะเนไปตอนเย็นมีอะไรบ้างสี่โมงเย็นค่ะยะเนเลนายี ยะเนเลนายีห้าโมงเย็นค่ะยะเนงานายี หกโมงเย็นค่ะยะเนเช่านายีเห็นไหมคะถ้าเป็นช่วงเย็นจะต้องใช้คำว่าอะไรคะยะเนมาไว้ข้างหน้าเสมอนะคะเขาถึงจะรู้ว่ายะเนอ๋อก็คือช่วงเย็นแต่ถ้าพี่บอกว่าแต่ถ้านักเรียนบอกแค่ว่าอ่ะเช่านายีอ่ะเช่านายีเขาไม่รู้ว่าเป็นเช้าเป็นช่วงเช้า เป็นช่วงเช้าหรือเปล่าหรือเป็นช่วงเย็นหรือเป็นช่วงค่ำอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีคำบ่งบอก เวลาเนี่ยอย่างยะเนี่ยขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหมคะยะเนเลนายีอ๋อสี่โมงเย็น อย่างเห็นไหมคะถ้ามีคำว่าเนเนเลไว้ข้างหน้าเขาจะรู้เลยว่าเป็นช่วงบ่าย หรือมันแน่ไว้ข้างหน้าเขาจะรู้เลยว่าเป็นช่วงเช้าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกำหนดเวลาเนี่ยสำคัญนะคะเนาะ อันนี้ช่วงเย็นเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นช่วงค่ำอ่าจะเป็นตอนค่ำแล้วนะ ตอนค่ำนะคะในภาษาพม่าออกเสียงว่าญะแบะ ญะแบะนะคะญะแบะญะแปลว่าตอนค่ำหรือตอนกลางคืนเนาะแบะแปลว่าช่วงนะคะ อ่าเพราะนั้นญะแบะจึงแปลว่าช่วงกลางคืนหรือช่วงค่ำนะมาดูค่ะช่วงหนึ่งทุ่มเนาะ ญะคุณนายี ญะคุณนายีเห็นไหมคะการนับเลขของพม่านะคะจะนับแค่หนึ่งอ่าหนึ่งถึงสิบสองพอนะคะก็คือเป็น พี เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม นะคะจะนับแบบฝรั่งเนาะของไทยเราก็คือจะมีหนึ่งถึงอะไรคะยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าเราจะรู้ว่ายี่สิบสี่นาฬิกาก็คือเที่ยงคืนเนาะใช่ไหมคะแล้วค่อยมานับใหม่แต่ของพม่าก็คือจะวนแค่นี้ค่ะหนึ่งถึงสิบสองเป็น A เอ่อเป็น พี เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม แค่นั้นนะคะแบบฝรั่งเลยนะเพราะนั้นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่ม ยะคุณนายีนะเลขเจ็ดบ้านเราก็คือเลขเท่าไหร่คะหนึ่งทุ่มก็คืออ่าเลขสิบเก้าถูกต้องไหมคะต่อไปสองทุ่มค่ะ ยะชิดนายีเห็นไหมคะเลขแปดนะคะบ้านเราก็คือจะตรงกับเลขเท่าไหร่คะยี่สิบนะคะแต่ว่าสองทุ่มนะก็คือเลขแปดนั่นเองในบ้านเขานะคะจะใช้ชิดนายีนะแต่ต้องมีคำว่ายะไว้ข้างหน้าโอเคไหมคะ ต่อไปค่ะสามทุ่มยะโกนายี ยะโกนายีนะคะสามทุ่มก็คือเลขเก้าถูกต้องไหมคะต่อไป สี่ทุ่มค่ะยะเซนายียะเซนายีเลขสิบนะคะเลขสิบก็จะตรงกับเลขยี่สิบสองบ้านเราใช่ไหมคะอืม ต่อไปค่ะห้าทุ่ม ห้าทุ่มคืออะไรคะยะเซตนายี ยะเซตนายีนะคะก็คือเลขสิบเอ็ดนั่นเองเนาะ ต่อไปนอกทรงสุดท้ายนะคะเที่ยงคืนนะคะหรือนะเที่ยงคืนนะหรือสิบสองนาฬิกานะคะที่เป็นฝรั่งเนาะจะใช้ เอ เอ็ม ใช่ไหมคะ ภาษาพม่าจะพูดว่าญะเซนนายียะเซนนายีก็คืออ่าเลขสิบสองใช่ไหมคะเซนะนะครูอธิบายไปแล้วต้องมีคำว่าญะไว้ข้างหน้าถูกต้องนะคะญะเซนนายีก็คือสิบสองนาฬิกาที่เป็นช่วงช่วงไหนคะช่วงกลางคืนหรือถ้าเราจะเรียกง่ายๆว่าเที่ยงคืนในภาษาพม่าก็มีเหมือนกันเนาะจะเรียกว่าญะตังคาว ညတန်ခေါแปลว่า เที่ยงคืน เรียกง่ายๆค่ะ ညတန်ခေါเที่ยงคืน หรือตอนตอนดึกอ่ะ สิบสองนาฬิกาก็พูดได้ว่า ညဆယ်နှစ်နာရီแบบนี้ก็ได้นะคะอ่าถ้านักเรียนอยากจะสนใจนะคะเอ่อถ้านักเรียนสนใจที่อยากจะเรียนลึกกว่านี้เนาะก็สามารถลงคอร์สกับครูได้เลยนะคะ เราจะเรียนทั้งการบอกเวลาการถามเวลาเนาะแต่ว่าครูก็มีให้ในนี้นะคะว่าเวลาประโยคที่เราจะถามพม่ามีอะไรบ้างอ่าเราไปดูกันเลยนะคะ ประโยคการถามเวลานะคะ ภาษาพม่าออกเสียงว่าအချိန်မေးရန်အချိန်แปลว่าอะไรนะคะ เรียนไปแล้วအချိန်แปลว่าเวลา เมแปลว่าถาม อย่างแปลว่าเพื่อนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาพม่าก็คือเพื่อถามเวลานะคำว่าอย่างเนี่ยจะใช้เป็นทางการนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ใช้ทั่วไปนะคะการถามเวลาเนี่ยการนะคะ เขาจะใช้คำว่าชินนะคะ การถามเวลาจะใช้คำว่าชินมากกว่าอ่านี้นะคะ การถามเวลาအချိန်မေးချိန်แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากในภาษาพม่าเขาจะใช้အချိန်မေးရန်นะคะ เพื่อถามเวลาประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นหัวข้อใหญ่ๆ อ่ะเรามาดูนะคะ เวลาเราจะถามเวลาคนพม่าเนี่ย มีประโยคไหนบ้างที่เราจะต้องใช้ ประโยคแรกค่ะ กี่โมงแล้ว อ่า กี่โมงแล้ว ในภาษาพม่าพูดว่า ဘယ်နှစ်နာရီရှိပြီလဲ อีกหนึ่งรอบค่ะ กี่โมงแล้ว ဘယ်နှစ်နာရီရှိပြီလဲ มากี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီလာမလဲ มากี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီလာမလဲ ทำงานกี่โมง အလုပ်ဘယ်နှစ်နာရီလုပ်မလဲ ทำงานกี่โมง အလုပ်ဘယ်နှစ်နာရီလုပ်မလဲ เลิกงานกี่โมง အလုပ်ဘယ်နှစ်နာရီသိမ်းမလဲ เลิกงานกี่โมง အလုပ်ဘယ်နှစ်နာရီသိမ်းမလဲ ถึงกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီရောက်မလဲ ถึงกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီရောက်မလဲ นอนกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီအိပ်မလဲ นอนกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီအိပ်မလဲ กลับกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီပြန်မလဲ กลับกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီပြန်မလဲ จะไปกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီသွားမလဲ จะไปกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီသွားမလဲ อ่ะ คราวนี้ครูขออธิบายนิดนึงนะคะของประโยคนี้เนาะคำว่าเบนานายีนะคะแปลว่ากี่โมงนะคะเบนานายีแปลว่ากี่โมงชิแปลว่ามีนะคะบีเลนะบีแปลว่าแล้วนะคะส่วนคำว่าแลนะคะอาจะเป็นประโยคคำถามปลายเปิดนะคะก็คือเราต้องตอบเขาเนาะถ้าเขาลงท้ายว่าแลเนี่ยเราต้องตอบเขาว่าเวลากี่โมงนะคะ ก็คือเป็นเอ่อเป็นประโยคคำถามปลายเปิดนะคะซึ่งต้องการคำตอบเนาะถ้ามีคำว่าแหล่ลงท้ายนะคะเบนานายีแปลว่ากี่โมงนะชิแปลว่ามีบีแปลว่าแล้วแลเป็นประโยคคำถามปลายเปิดถ้าแปลเป็นภาษาพม่าก็คือมี มีกี่โมงแล้วมีกี่โมงแล้วในภาษาพม่าจะถามนี้จะถามแบบนี้จริงๆนะคะมีกี่โมงแล้วแต่ภาษาไทยก็คือกี่โมงแล้วนะคะต่อไปประโยคที่สองค่ะเบนานายีก็ยังอยู่ในคำถามที่บอกว่ากี่โมงใช่ไหมคะส่วนคำว่าลาลาตัวนี้แปลว่ามานะคะลาแปลว่ามามาแลอ่าเหมือนกันนะคะแลแล้วก็มาแลนะคะจะเป็นคำถามปลายเปิดต้องการคำตอบเนาะอืม เบนานายีแปลว่ากี่โมงลาแปลว่ามามาแลนะคะก็แปลง่ายๆว่ามาเนี่ยอ่ามาแลเนี่ยเป็นประโยคคำถามว่าจะมากี่โมงก็ได้หรือมากี่โมงก็ได้นะคะใช้ได้เหมือนกันเนาะอ่าก็คือมาแลอ่าสมมุติว่าครูเปลี่ยนเป็นคำว่าจะก็ได้นะคะมาแลเนี่ยจะมากี่โมงก็ได้นะคะหรือว่ามากี่โมงก็ได้เนาะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะก็จะแปลว่าจะแล้วก็ลาแปลว่าอะไรคะมาจะมาเบนานายีก็คือกี่โมงนั่นเองนะคะ หรือ ประโยคถัดไปค่ะโลก็คืองานเบนานายีแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้กี่โมงโลเป็นคำกริยาแปลว่าทำมาแลแปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะหรือคำถามปลายเปิดก็ได้นะคะถ้าแปลจากหลังมาหน้าก็คือจะทำจะทำอะไรคะจะทำงานแล้วก็วนมาใหม่ก็คือกี่โมงนั่นเองนะคะถ้าในประโยคนี้เราจะถามกี่โมงเนี่ยจะมากี่โมงจะไปกี่โมงเราขึ้นต้นด้วยเบนานายีได้เลยนะคะเราขึ้นต้นด้วยเบนานายีได้เลยแล้วเราเติมคำกริยาค่ะสมมุติว่าถึงกี่โมงเบนานายีเห็นไหมคะขึ้นมาก่อนเลยเย้าตัวนี้แปลว่าถึงมาแลเป็นประโยคคำถามปลายเปิดนะคะแปลว่าจะก็ได้เนาะจะถึงกี่โมง อ่าแปลว่าจะถึงกี่โมงก็ได้นะมาแลก็คือจะเย้าก็คือถึงใช่ไหมคะ จะ ถึง เบนานายีก็คือกี่โมงนะคะจะถึงกี่โมงประมาณนี้หรือนอนเห็นไหมคะเปลี่ยนแค่คำกริยาเบนานายีแปลว่ากี่โมงเอ๊ะแปลว่านอนมาแลเห็นไหมคะคำเดิมเพราะนั้นถ้าเราจะถามว่ามากี่โมงไปกี่โมงนอนกี่โมงเราเปลี่ยนแค่อะไรคะ เปลี่ยนแค่คำกริยาเท่านั้นเองนะคะ เบนานายีเอะมาเลนอนกี่โมง กลับกี่โมง ဘယ်နှစ်နာရီပြန်မလဲ เห็นไหมคะอ่า ရောက်แปลว่าถึง เอแปลว่านอน เปลี่ยนแปลว่ากลับ เห็นไหมคะ เปลี่ยนแค่คำกริยา เพราะฉะนั้นก็คือเราอยากจะถามประโยคเกี่ยวกับ ไปกี่โมงมากี่โมงถึงกี่โมงกินกี่โมงอย่างเงี้ยนะคะครูแนะนำว่าให้เราไปท่องคำศัพท์เกี่ยวกับคำกริยาเนาะแล้วเอามาลองแต่งประโยคดูโอเคไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเกี่ยวกับเวลาเนาะ ตอนนี้อ่าไม่ใช่ตอนนี้ขอโทษทีค่ะตอนไหน อ่าตอนไหนแบอเชงเล ตอนไหนแบอเชงเลเช่นเราจะถามเขาว่า เอ่อมาตอนไหน อ่าจะพูดว่าไงคะมาตอนไหนกับมากี่โมงไม่เหมือนกันนะถ้ากี่โมงใช้คำว่าแบนานายีแต่ถ้าตอนไหนก็คือแบเชงถ้าเราจะถามว่ามาตอนไหนอ่ะเพิ่มคำว่ามาเข้าไปเนาะ มาตอนไหนจะพูดได้ว่าแบอะเชง เพิ่มเข้าไปตรงนี้ค่ะลาก็แปลว่ามานะคะ แบอะเชงลาเลหรือแบอะเชงลามาเลก็ได้นะคะแปลว่าจะมาตอนไหนนะต่อไปค่ะตอนเช้ามันแน่คิงตอนเช้ามันแน่คิงนะคะ คำว่ามันแน่แปลว่าเช้าเนาะส่วนคำว่าคิงเนี่ยแปลว่าช่วง แปลว่าช่วงนะคะคิงแปลว่าช่วงนะปลายก็แปลว่าช่วงเหมือนกันนะคะก็คือช่วงเช้าเนาะเขาจะพูดได้สองคำก็คือมันแน่คิงบางคนก็พูดมันแน่คิงบางคนก็พูดว่ามันแน่ปลายก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองประโยคนะคะ อ่าต่อไปตอนเที่ยงอ่าบอกว่ามาตอนเที่ยงใช่ไหมคะมูนเด มูนเดง่ายๆนะคะถ้าไม่อยากพูดว่าเส้นนานายีก็คือสิบสองนาฬิกาเนี่ยเราพูดได้เลยว่ามูนเดแปลว่าตอนเที่ยง หรือตอนบ่ายก็คืออะไรคะเนเลไป เนเลไปเนเลก็คือบ่ายนะคะปลายก็คือช่วงเห็นไหมคะที่ครูอธิบายไปประมาณนี้เนาะ